สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เข้ามาชม หลังจากที่เมื่อวาน ช่วงหลังจากชนมา ฝนก็ตกนะครับ ผมก็มารื้อ รื้อออกหมดเลยรื้อข้างหน้ารื้อกันชนรื้ออะไรหมด ผมมาไล่เคาะครับ รื้อออกแล้วก็มาไล่เคาะ มาแต่งใหม่ครับนู่น เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับพอไล่เคาะเสร็จปุ๊บผมก็ อ่า เอาตัวนี้ออกมาเคาะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่สามารถเอาออกมาได้ เพราะว่ามันโดนเหล็กอัดเข้าตรงนี้ครับ แล้วคิ้วยางกับขอบ ขอบรัดประตูไอ้ขอบรัดกระจกเนี่ยมันยุบเข้าไปข้างในอยู่ มันต้องเอาไปที่ร้านกระจกให้เขา ทำการเอาตัวนี้ออกมาให้นะครับ มันถึงจะ ไอ้นี่ได้มันถึงจะดึงออกมาได้เคาะออกมาได้เนาะ แต่ทีนี้ก็คือ อ่า ตัวการปัดน้ำฝนอ่ะมันจะขัดกันอยู่ผมก็เลยทางเหล็กออกนิดนึง ตอนนี้ก็ปัดได้แล้วครับ ส่วนไฟหน้าก็เลาะเอากระจกออก หมดแล้วตัวนี้ที่มันหักผมก็เคาะคืนมานะแต่งคืนมามันหัก ตัวนี้ก็ยังหาน็อตล็อกไม่ได้เดี๋ยวเอาน็อตมาล็อกใหม่ นะครับกระจกโบเอาแคปล่ามาปิดไว้ก่อน หมวกก็เคาะออกมาแล้วครับเคาะออกมาเนื่องจากว่าเครื่องไม้เครื่องมือ ของผมมัน ไม่พร้อมเนาะ ผมก็หาเท่าที่ ที่ผมจะดัดแปลงแล้วมาเคาะมาทำอะไรได้ นะครับ แต่ตอนนี้หน้าก็คือออกมาเสมอกันแล้ว ออกมาได้แล้วตัวนี้ก็ หักครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปหาดูที่ เชียงกงนะครับ หาที่เชียงกง เดี๋ยวค่อยมา เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องถอดออกไปทำสีอยู่แล้วด้วยก็เดี๋ยวค่อยไป ดูที่เชียงกง นะ ตอนนี้ก็ อยากฝากบอกถึงพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ท่านใดที่ไม่เข้าใจนะแล้วก็ ที่ ชอบดราม่าชอบคอมเมนต์คนอื่นเสียหายนะครับ บางทีถ้าคุณไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องหรือไม่รู้ที่ว่า ตอนเกิดเหตุหรืออะไรเงี้ย นะคุณก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปคนอื่นนะครับ เพราะว่า คุณไม่รู้หรอกว่าในณขณะนั้นน่ะ คนที่เขามาเขามาช้าหรือมาเร็วนะครับแล้ว เวลาฝนตกเนี่ยจะช้าหรือเร็วอ่ะรถใหญ่อ่ะ มันก็ไม่อยู่หรอกถ้าถ้าเราวิ่งตามตูดกันมาแล้วไอ้คันข้างหน้าเขาเลี้ยวโดยไม่ตีไฟเลี้ยวอ่ะสมมุติว่าคุณเป็นคนขับรถเองอ่ะคุณขับตามเข้ามา แล้วอยู่ๆเขาเลี้ยวเลยเขาเหยียบเบรกแล้วเขาเลี้ยวเลยคุณจะคุณจะเอาอยู่ไหมนะฝนตกนะ ฝากฝากให้ให้คิดนิดนึงนะครับก่อนที่คุณจะสนุกปากสนุกมือในการ วิเคราะห์คนอื่นในการพิมพ์คอมเมนต์คนอื่นนะ อันนี้ไม่ใช่ว่า ผมเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรนะแต่ว่าก็ควรจะนึกถึงใจของของผู้ที่เขาเสียหายด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้ผมน่ะคือผมมาคันที่สามอ่ะพูดตามหลักกฎหมายอ่ะคือคันที่มาที่หลังสุดอ่ะมันผิดอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าณ จุดเกิดเหตุอ่ะตรงที่มันผิดอ่ะคือผมไม่ได้โทษว่าคนนู้นคนนี้ ผมอยากเข้าใจว่าทำไมเขาเลี้ยวแล้วเขาไม่ตีไฟเลี้ยวไอ้คันที่เขาเลี้ยวตัดหน้ารถกระบะนั่นนะ นะทำให้รถกระบะเหยียบเบรกแล้วก็ เราก็ ไม่สามารถที่จะเบรกอยู่อยู่แล้วเพราะว่าการเลี้ยวอ่ะ คุณอ่ะซื้อรถมาคุณไปทำใบขับขี่อ่ะเขาอบรมคุณอ่ะคุณต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนจะเลี้ยวต้องหกสิบเมตร ทำไมคุณไม่เลี้ยว ไอ้คุณไม่เปิดไฟนะ
โอ้จะแม่นเหลื่อมตาเว้ย
ก็นี่นะครับก็ฝาก ฝากนะครับฝากถึงพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับก็ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ดีๆนะครับคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจดีๆก็ผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อ่าส่งมามอบมานะครับ ก็ถือว่าอ่า เป็น เป็นกำลัง เป็นความชื่นใจจากพี่ๆน้องๆนะส่วนคนที่ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแล้วไปด่วนสรุปคนอื่นน่ะก็ฝากนิดนึง นะครับฝากให้คิดนะไม่ได้เป็นการ ว่ากล่าว ดุด่าอะไรกันนะครับแค่อยากจะให้ ฟังสาเหตุนะครับฟังสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะครับมันไม่ใช่ว่าเรามาด้วยความเร็วหรืออะไรฝนตกผมเป็นคนที่ ที่ไม่รีบอยู่แล้วนะแต่ถ้าทางแห้งนี่ ผมเป็นคนขับรถเร็วนะครับถ้าถนนแห้งๆนี่ คือผมมั่นใจรถผมทุกอย่างแหละ นะผมถึงกล้าขับ แต่ถ้าฝนตกๆนี่ขนาดรถกระบะนี่ผมยังไปช้าเลยครับ ถ้าฝนตกนี่เพราะว่าฝนตกต่อให้รถคุณดีขนาดไหนอ่ะ มันก็ไม่รอดหรอก ถ้าคุณประมาทนะครับแต่นี่อย่างที่ผมมันมีคลิปก่อนที่ผมจะเกิดเหตุอ่ะผมวิ่งมาเรื่อยๆแล้วจังหวะผมไปหยุดคลิปไงผมไปหยุดคลิปกะว่าเออถึงบ้านแล้วผมค่อยจะถ่ายต่อว่าเออ ผมค่อยจะมาอธิบายให้ฟังว่า เออหลังจากเปลี่ยนคลัตช์มามันอย่างงู้นอย่างนี้อะนะ แต่จังหวะแค่ผมกดหยุดคลิปอะไม่ถึงหนึ่งนาทีอะครับ กดหยุดคลิปเสร็จปุ๊บก็วิ่งขึ้นเนินมาแค่นั้นเองถามว่ารถขึ้นเนินอ่ะมันจะวิ่งได้เร็วสักเท่าไหร่นะ พอขึ้นเนินมาแต่ว่าบ้านเขาอ่ะมันอยู่ตรงกลางเนินไง เขาก็ผู้หญิงขับเขาไม่ตีไฟเลี้ยวนะครับ ให้ให้ให้ฟังตรงนี้ด้วยเขาไม่ตีไฟเลี้ยวนะฮะ ไอคนที่คอมเมนต์มาด่านะ ให้มาดูตรงนี้ด้วยนะ ก็คือเขาไม่ตีไฟเลี้ยวแล้วเขาเขาเหยียบเบรกแล้วเขาเลี้ยวเลยนะครับ แล้วไอ้คันที่ ที่วิ่งอยู่ตามหลังรถเก๋งน่ะกระบะเขาวิ่งห่างกันแค่ประมาณสัก สองสาม เมตรเองนะครับ คันหน้าตีไฟเลี้ยวเหยียบเบรกตีไฟเลี้ยวเลยอ่ะคันที่อยู่ตรงกลางเขายังไงเขาก็ต้องเบรกเบรกแบบกระชั้นชิดอ่ะเขายังไงเขาก็ต้องเบรกแล้วถามว่ารถเล็กอ่ะมันเบรกอ่ะ คือเขาเบรกเขาก็เบรกล็อกล้อล้อหมุนเหมือนกันแต่ว่าคือรถใหญ่อ่ะผมห่างเขาอยู่ประมาณสักเจ็ดเมตรผมเบรกแล้วมันไม่อยู่นะ มันไม่อยู่มันก็ถลายเลยเพราะว่ารถมันขึ้นเนิน มันขึ้นเนิน เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเบรกเบรกแล้วก็เลี้ยวเลยนะครับเบรกแล้วก็เลี้ยวตัด รถกระบะออกไปเลย นะ มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ว่าความความสูญเสียเนี่ยความเสียหายเนี่ย เออมันก็มาอยู่ที่เรามันหนักกว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรกันเพราะว่าก็คุยกันอยู่กับรถคู่กรณีนะครับแกก็ แกก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวเพราะว่าอ่าแกก็ไม่มีประกันนะครับแกก็มาขอโทษผม แกบอกว่าผมขอโทษผมผมผมก็ตกใจเขาเลี้ยวกระทันหันเกิน นะครับแล้ว คือ ตามที่จริงแล้วอ่ะ แก แกเหมือนแกอยากจะรับผิดชอบอ่ะแต่ว่าแกไม่มีประกันไง นะผมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะแล้วก็ผมก็ไม่ได้ว่าผมถูกนะ ก็คือตามหลัก กฎหมายประกันจริงอ่ะคือผมมาทีหลังอ่ะคันสุดท้ายมันผิดอยู่แล้ว นะครับ แต่ถามว่ามันมันเกิดเหตุอ่ะมันไม่สมควรที่จะ ที่จะทำอย่างนั้นไอ้รถคันหน้ามันไม่สมควรที่จะทำอย่างนั้นนะไอ้นักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับ ขอให้คุณมึงจงเข้าใจด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ผมไม่อยากจะใช้คำไม่สุภาพนะ แต่บางครั้งบางทีอ่ะจะทำอะไรจะพิมพ์อะไรลงไปจะคิดอะไรลงไปอ่ะ ก็ ควรมองถึงข้อเท็จจริงด้วยนะครับ นะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้อธิบายอะไรให้พวกคุณฟังนะเพราะแต่พวกคุณไปด่วนสรุปกันเองนะครับ คุณอย่าไปมอง เห็นว่าคนอื่นเขาไปชนคนอื่นแล้วเขาผิดมันไม่ได้ผิดเสมอไปนะครับ การ การใช้รถใช้ถนนนะ บางครั้งอ่ะถ้าพวกคุณไม่ได้เจอกับตัวเองนะครับพวกคุณก็จะไม่รู้หรอก เพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนที่ถนอมรถมาก นะเสียใจ อาจจะเห็นในคลิปนะครับที่ว่าผมขับรถ ขับรถออกตัวแรงอะไรแรงตามบ่อนะครับแต่ตามถนนจริงๆแล้วอ่ะ ผมไม่ได้แรงเหมือนที่พวกคุณคิดหรอก คือการที่ผม ขับแรงในบ่อในอะไรเนี่ยเพราะว่าบางครั้งอ่ะบ่อมันก็หนืดนะฮะบ่อมันก็หนืดบางครั้งก็ เราก็ ทำเอาคลิปเอาอะไรกันสนุกสนานนะที่เห็นที่โทรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันเราก็ไม่ได้ตรงนั้นอ่ะณจุดจุดนั้นเราไม่ได้ไปสร้างสร้างความเดือดร้อน ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับ ใครนะครับเราก็ ต้องการ ทำเล่นกันใน ในบ่อในอะไรแค่นั้นเองนะครับ แต่ทีเนี้ย บนถนนเนี่ยคือคุณจะเก่งอะไรยังไงคุณก็ต้อง มีมารยาทในการขับขี่รักษากฎกติกานะครับ ใบขับขี่นี่ผม ผมสอบนะผมไม่ได้ไปซื้อมาผมบอกให้ ว่าผมจะสอบได้ผมก็ต้องไปนั่งอบรมอบรมนะครับ ไอ้คนที่ ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจก็ฟังไว้นะ ก่อนที่จะด่วนสรุปคนอื่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ก็นี่แหละ เราขับรถนะครับถ้าเรา ไปไปทำพฤติกรรมอย่างนี้มันก็จะสร้างความเดือดร้อนให้ให้คนอื่นนะครับอันนี้ไม่ได้ระบุที่ผมนะก็คือ คนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับเขาก็เกิดความเสียหาย แล้วก็อย่างคนที่เขาไม่มีอะไรเลยแล้วเขาไปโดนอย่าง อย่างเงี้ย นะ คุณจะไปเรียกร้องอะไรกับเขาได้นะครับมันก็ไม่ได้ สรุปแล้วเราก็ต้องอย่างเงี้ยอย่างผมนี่ก็ต้องผมก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรผมก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน ก็อยากจะฝากเตือนสตินะครับฝากเตือนสติ ก็อย่าได้สรุป คนอื่นไปนะฮะ อย่าด่วนสรุปคนอื่นไป เพราะว่ามันจะได้ ไม่ได้ มันไม่ได้มีผลดีอะไรหรอกครับเพราะพวกคุณสนุกสนานกัน นะแต่คนอื่นอ่ะเขาเดือดร้อน คนที่เขาเดือดร้อนอ่ะคุณก็ต้อง อ่า รู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาด้วยนะครับไม่ใช่มาอย่ามาอู้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรด่าเขาอย่างง้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะ ฝากให้คิดนิดนึง นะครับ ก็ ใครที่ด่าผมมาถามว่าผมผมโกรธไหมในใจผมลึกๆผมก็โกรธแหละแต่ว่า คือ มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวคุณก็มีสิทธิ์ที่จะจะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ ไม่เคย ผมก็ไม่เคยตอบโต้นะครับดูในคอมเมนต์ได้นะ ผมไม่เคยพิมพ์ตอบโต้ด่ากลับอะไรเงี้ยผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปผม นะฮะ เพราะว่า ก็ยังถือว่า พี่ๆน้องๆเป็น เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคนที่ชอบก็ชอบคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ